วันนี้นี่
ฟาร์มอะไรวะน่ะมึงฟาร์มไงมึงพาเราไปฟาร์มแบบนั้นเลยแบบทีเล็กอะ
ลูกสามนุ่น
ตีบอสใช่ไหม
กูตีมอนล้วนเลยไม่ตีบอส
ต้องไม่ตีบอสอะเออเดี๋ยวพาเราไปตีบอสหน่อยก็ดี
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงเนี่ย
มันเข้ายังไม่เสร็จ ร้อนยาง
เออ
ว่ากูค้างจริงป่ะ
เออทำไมในนี้มันค้างจังวะ
ขอเรียก อย่าบอกนะว่าเมาส์แบตหมดอะแบตหมดยังแต่แบตใกล้หมดแล้วตัวเครื่องอะ
เดี๋ยวกูเล่นในมือถือไม่ถนัดแน่เลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไหนตีให้มันเจ็บๆพอที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการเอง
โลกสองโลกสามดีกว่าโลกสองโลกสามมัน
เดี๋ยวเรา ลูกบอลตี
โลกสองโลกสามมันดีกว่าเดี๋ยวกูจะพามาดูบททีเล็กนะครับผมว่ามันเล็กตรงไหน
ว่าแต่ผลประตูใช้ไงอะเทียน
กูเคยใช้มาแล้วนะผลประตูแต่ว่าปลดล็อกแค่2 skill
ไม่ต้องถามว่าทำไมเราใช้ไม่เป็นดู mastery ก็รู้นะ
mastery 1คือ มึงก็ต้องกดมึงก็ต้องทำ damage เยอะๆแล้วกูรู้สึกว่าตอนนั้นเลเวล 2,500 หรือเปล่าจำไม่ได้ มันทำ damage ประมาณ 3,200 3,200มั้งรู้สึกตอนนั้นกูจำไม่ได้แล้วไม่รู้เท่าไหร่
เทียนฟาร์มที่ใหม่หรือที่เก่าอ่ะไอเนี่ยไอเลเวลอ่ะ
ที่ใหม่หรือที่เก่าเหรอเลเวลกูบอกตรงๆนะกูมึงไปดูในคลิปได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้สู้มอนนะ ไปหาจากเจ้าเอา
อ้าวกูว่าแล้วไอเพชรมึงบอก
มัน คือมึงก็จะ <coughs> ฟาร์มเจ้ามันง่ายกว่า สมมติมึงฟาร์ม
แล้วประตูตีเจ้ามันได้ mastery ไหม
ประตูตีเจ้า อาจจะได้ก็ได้ไม่รู้ดิ นั่นด้วยนะครับได้ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องไป โลกสามก่อน โล
ไอ้เหรอ
กหนึ่งโลกหนึ่งมัน หมดคำจะพูด
ไปดูไลฟ์เทียนดีกว่า
อ้าวแล้วไอ้มอนไปโลกสองอยู่ไหนไป อ้าวลืมไปอยู่ไหนแล้ววะ หาไม่เจอ
เกาะกะลากะลาเนี่ยเราเกิด
เกาะกลาง
คนไรขายแม็กมาขายไหมแม็กมาถ้าแม็กมาขายเราก็ซื้อไม่ได้ดิ
มีอยู่300,000เนี่ยจาก3 ล้านเหลืออยู่300,000โอ้ย
ไฟขาย
ปวดสมอง
แม็กมาไม่ขายโอเค ไอคนนั้นแม่งโคตรดวงดีสุดได้ผลแก๊ส3
อ๋อนี่ไง
รอบติด
เฮ้ยเอามาให้กูเดี๋ยวนี้กูจะกินเลย <laughs>
เราไปนั่ งดูไลฟ์เขาอยู่เมื่อกี้
ไอ้กุ๊บหวัดดี นี่เห็นไหมสมอเนี่ยสมอเนี่ยสมอที่มึง
เดี๋ยวอนาคตพาเราไปทำละ
สมอที่มึงบอก มึงจะทำกับกูเมื่อปีที่แล้วอ่ะแต่ก็ไม่เสร็จแต่กูเลยไปหาเพื่อนฝรั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราได้คนพาไปทำละ
<coughs> โอ้ยเสียงหาย เดี๋ยวกูค่อยไปแปลงร่างให้ดูแล้วกัน
เอาV4เทียนทำยังไม่ทำอ่ะ
ยัง กูกำลังวางแผนไว้อยู่ว่าจะทำ
เดี๋ยวค่อยไปทำพร้อมเรา
กูกำลังวางแผนไว้อยู่ว่าจะทำเหมือนกันแต่ว่า หมัดมังกร V2 กูยังไม่ทำเลย
อ๋อมังกรปีสองเนี่ยยังไม่ทำอ่ะ
หมัดดักไม่ใช่ V2 ดิ V3 แล้ว
เออ
ไอ้หมัดมันเป็นหมัดมังกรไอ้ดราก้อนนะ คือ
เราจะเอาหมัดไอ้นี่หมัดแวมไพร์เพราะเราชอบ
ใช่มัน V2 V3 หมัดแวมไพร์โอ้ไม่ได้ทำง่ายนะ ไม่ได้ทำง่ายนะ
ทำไงนะ
กูบอกเลย
ทำไงอ่ะ
โอ้เฮียต้องไปล่าริเวอร์ซานะเลือดล้านหนึ่งอ่ะ เตรียมแมกมาตื่นทุก skill ให้ดีแล้วกันนะ
อ๋อ
ไม่ได้ง่ายนะ
เออเราเล่นสายดาบด้วยแล้วเราใช้ทำไมก่อน
รู้สึกว่านะถ้าเคยเห็นอยู่อะรู้สึกจะต้องไปล่าอะไรสักอย่างต้องไปหาวัตถุดิบอะไรสักอย่าง
ไอ้กำปั้นแม่งเปิดเกมเผาชาร์จทีเอ้ยไอ้กำปั้นแม่งเปิดเผา
เคยเห็นอยู่
V4 เผาฉลามทีนึงแม่งกูเกือบตายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว มึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเข้ามาละ
อันนี้ผมเจอบั๊กอีกอย่างหนึ่งของเกมครับผมคือ ขึ้น New Quest แล้วก็ให้ไปเกาะใหม่ไว้นั่นแหละแทนที่ผมเวลตันแล้วอันนี้กรุณาแก้บั๊กด้วยนะครับขออีกอย่างหนึ่ง บั๊กเยอะเหลือเกินตอนนี้
ก็ตอนนั้น
อัปเดตนี้
พี่เราบ่นเกมว่าเอ้ยแต่ก่อนเลี้ยวเพิ่มมาตั้ง300-400 บาทนี้เพิ่ม50
อันนี้50จริงนั่นแหละ ทำไมหลังๆมัน อะไรนี่ เขากักไว้อัปเดตถัดไปมั้งว่าเดี๋ยวอัปเดตคริสต์มาสก็ กูลืมบอกอย่างหนึ่ง ไอ้วันที่เราไปโรงเรียนใช่ไหมไอ้ วันที่17อ่ะ17วันอังคารใช่ไหมล่ะคือแม่งมี
เดี๋ยว เราเล่นหมัดก่อนดีกว่าเราไม่ไหวกับดาบว่ะ
คือบอกฟุต
เล่นหมัดก่อนดีกว่า
แม่งมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆมาแม่งแบบเป็นกล่องของขวัญแจกผลอ่ะ9 โมงเช้าอ่ะไอ้กูทำยังไงอ่ะไม่ทันอยู่แล้ว
02450ระยะประชิดไปเพื่อการป้องกันแล้วก็
นี่มันกระตุกจังเอ้ย
อันนี้ไป เออใคร
คิซึเนะคิซึเนะคิซึเนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเครื่องกูค้างอยู่ครับ
ไอเทียนอย่า ไม่ใช่ไอเทียนใช่ไหม
ไม่ใช่กู
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้คิสเน่กูตายกูเสียค่าหวยกันกูไม่ได้ทำอะไรมึงทีกูผิดอะไร
โอ้ยค้างจังเลย
ยืนอยู่นิ่งนิ่งกูยืนอยู่นิ่งนิ่งเอง กูผิดอะไร
<laughs> คิซึเนะมาลากครับอย่างเงี้ย ตู้ใหม่นะครับผม ตอนนี้น่าจะมีหลายคน
เรียนสุดผลไม่ได้ไม่มีเงิน300,000
น่าจะมีหลายคนใช่ไหมที่มีปัญหากับผลมังกรนะครับผมซึ่งก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกผลมังกรราคาน่าจะ15 ล้านใช่ไหมที่ผมเห็นอยู่ แพงจังวะ
เราอัพการป้องกันเหรอ
แต่ตอนเนี้
เฮ้ยเราอัพการป้องกันตันแล้วเหรอ
ยมันกระตุกจังอ๋อลืมเปิด fast mode โอ้โห เครื่องมันรับไม่ค่อยไหวอยู่แล้วครับมือถือในคอมนี่รับ ไหวอยู่
ไปเรียนปะ อะไรเลดี้โก้อะไรเหล่าวิกาไอ้ใบดีไหมอ่ะ
เอ้ามึงไม่ไปโลกสามอ่ะ
มาเทียนมาตีบอลหน่อย
โลกสามฟาร์มง่ายกว่านะ
เอาไปโลกสาม
สามฟาร์มง่ายกว่านะ มึงไปหามอน
ไปที่ท่าเรือใช่ไหมโอเคยังจำได้อยู่
ที่เล็กรู้สึ
เดี๋ยวไปเอาหมัดมังกรก่อนดีกว่า
กว่าจะไม่โลเกียมั้ง
skill หนึ่งเป็นแค่การว้าไปซะรู้เล่นยากที่หมายประตู
นี่แหละที่มา เพื่อนกู คือเพื่อนผมเขาจะกินผลประตูครับผมเขาจะเล่นสาย PVP นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าอยากเล่นสาย PVP แต่สุดท้ายก็กลับไปเป็นสายเดิม
ไม่ก็ฟาร์มให้พอตันอะแต่ตอนนี้เหลืออัพผลไม่เราหาแมกมาหรอกเราไม่ได้เรากินผลเลยก็ได้แต่อยากได้แมกมามากกว่า
แมกมา
เออค่ะ
แมกมาถ้ามึงได้สองผลมึงก็เก็บให้กูได้ผลหนึ่งแล้วกันแต่มึงก็เก็บไม่ได้นี่ว่ามึงเก็บได้สองได้ผลเดียว
เก็บได้
มึงเก็บได้ไงสองผล เกมพาร์ท
เอาก็เรากินเลยผลหนึ่งแล้วก็อีกผลเหลือให้เทียนไง
ถ้ากรณีไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันไม่ได้เซิร์ฟเดียวกันสมมุติว่า on ไม่ตรงเวลาเอ้าทำไง เออ
เอ้าไม่ก็เรากินเลยแล้วทีก็เราเหลือผลหนึ่งให้เทียนก็ก็ได้แล้วเว้ย
เพื่อนกูฟังเข้าใจป่ะวันนี้ <laughs> เอาไปโลกสามดีกว่าไป
เดี๋ยวนะสองผลแล้วเทียนจะเอาทำไมสองผลนะ
สมมุติว่ามึงมีแมกมาสองผลแล้วมึงกินไปหนึ่งผลแล้วสมมุติว่ากูไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันกับมึงหรือว่ามึงเซิร์ฟเต็มอ่ะ แล้วมึงจะเหลืออีกผลหนึ่งไว้ให้กูยังไง
อ่า
นั่นแหละคือคำถามที่กูอยากจะถาม
เก็บใส่กระเป๋าไม่ได้เหรอ
มันเก็บไม่ได้ต้องเติม มึงก็ต้องรอให้คนในเซิร์ฟออกใช่ไหมแล้วก็ให้กูเข้าไป
ฮะ
แต่ตอนเนี้ย
อ๋อคือสมมติในตัวเรามีผลแมกมาใช่ไหมหนึ่งอัน
<coughs> โอ๊ย
อ๋อแล้วเราได้มาแล้วเราก็กินอีกอันหนึ่ง เลยต้องเหลือไอเทียนอีกอันหนึ่ง
เอาไปโลกสามดีกว่าไปฟาร์มเกาะโพสทาวดีกว่าเกาะชื่อโพสทาวอะไรแล้วนะผมลืมชื่อ
เราเอาหมัด
ไม่ใช่เกาะทหารเรือเกาะอะไรแล้ววะโพสทาว
อันนี้คือหมัดอะไรวะ เอ้า เอ้า
นั่นแหละ <coughs> ลืมหมดแล้ว
เอ้า
อะไร
หมัดมังกรโลกหนึ่งไม่เอ้โลกสองไม่มีเหรอวะ
ไปโลกสามไปโลกสามอยู่เกาะที่สองของ การฟาร์มเลเวล
เดี๋ยวนะ อ๋อเราลืมทางกลับแป๊บนึง
โอ้โหเพื่อนผมโอ้
ตอนนี้เราใช้หมัดซันโจอยู่
โอ้ เก่งเกิน
แล้วหมัดซันจิเราเลยอ๋อลืมไปตอนนั้นพี่เราจะทำไอ้นี่ว่ะ พี่เราจะทำหมัดซันจิ V2 อันนี้
จริงๆ
แบบ M นี่คือ V1 ใช่ไหมแบบ M
หืม อะไรอะ
มันดู
แบบไหน
ยังไงว่าเป็น V1 V2 วะ
V1คือหน้าตามันจะแบบยังไงแล้ววะจำไม่ได้แล้วไม่ได้ใช้นานอะมันจะเหมือนงูอะ
สาม แล้ว V2 ไอหมัดซันจินี่ทำไงวะ
หมัดซันจิหมายถึงหมัดมังกรน่ะเหรอ
ไม่หมัดซันจิกับหมัดมังกรไม่เหมือนกัน
หมัดซันจิกูไม่รู้ <laughs>
ที่มันเป็นขาไฟอ่ะ
อ๋อไอ เชื่ออะไรแล้วว่าอะไร step step แล้วว่า โอ้ยลืมหมดแล้ว
เออ สไตล์สเต็ป
ดัก step เออน่าจะ dark step มั้ง
เออทำไงเนาะ
ลืมหมดแล้ว มึงก็ต้องไปเก็บมาได้ครบ300 400แล้วมึงก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างไปซื้อ
โอ้เรามี 402อะตอนนี้เนี่ย
มึงน่าจะต้องใช้เงินไปซื้อมั้งกูรู้สึกว่าจะต้องใช้เป็นล้านเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ใช้เป็นล้านเลยมั้ง
ตอนนี้เรามีอยู่300,000
เหมือนกูเลยไปโลก3พาไปฟาร์มกอบพุทธ
เราโคตรชอบหน้าผลพระเลยพระอ้วน
ผลพระนี่รู้สึกว่าเขา nerf แบบ
ไม่ได้เนื้อมันบั๊กเขาแก้บั๊กพรุ่งนี้เทียนแต่ว่าเราไม่ใช้อยู่ดี
แต่กูนับว่า nerf ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเราให้กำปั้นเล่นด้วยได้ไหมอ่ะเราไอ้กำปั้นมันก็อยากเล่น
อย่าพึ่งเลย
มันพิมพ์ว่าเรา ขอค่อยเล่นพรุ่งนี้ เราเล่นกับไอเทียนก่อน
นั่นแหละครับผมคือ อัปเดตนี้สำหรับผมนะ ผลพระก็
มาเรามาลูกสามละไหนเทียนอ่ะอ๋อมันอยู่เซิร์ฟอ๋อเทียนเลือกอะไร
ขวาดิ มารีนทหารเรือ
ทหารเรือ
วันนี้ปรับใหม่หมดแล้วนะครับผมไม่ได้มาดูเลยเพราะว่าผมฟาร์มเวลอย่างเดียว ไม่ได้มาเดินทัวร์
เฮ้ยเข้าหัว23 ล้านอะไรวะ
อ๋อนี่ตรงนี้มีกล่องอยู่ใน trailer ที่เขาบอกโอเคเก็บ แล้วก็กระตุกอีกแล้วปรับโหมดแบบ
เอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จแล้วมันโหลดช้าวะเฮ้ยเกมเป็นไรเกมมันค้างเหรอนะมึงไม่เป็นไรฮ่าต่อยกันเปล่า
ใช่ใช่ ถ้าเป็นเพื่อนผมก็จะใส่เดี่ยวกันแล้วใส่เดี่ยวกับเกมอ่ะ เฮ้ย
ไอ้มินเดี๋ยวเจอแอด
กูต้องเก็บเกรดให้ตันเอ้ยไม่ใช่ให้ตัน <laughs> ให้เต็มก่อนกูจะแปลงร่างให้ดูได้เนี่ย
โอ้ยการแบ็คโททางไปโทษด่านกันนะ ใครจะปิดด่านแบทหลอด
ตอนนี้ถ้าเรา teleport เราจะไปที่แมนชั่นค่อยไปค่อยไป
หลอกเฮ้ยแล้วมันเป็นอะไรทำไมมันเข้าช้าเข้าเชเข้าโชะเข้าช้าอะไรขนาดนั้น
อ๋ออันนี้จุดขายผลนะครับผมจุดขายผลนี่ผมรู้สึกว่าเขามาไว้ตรงนี้ก็ดีนะแต่ผมขอไม่ดูผลแล้วกัน
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่แหละก็โพสทาว
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เหมือนกาซี่เลย
เลกาซี่คิงเลกาซี่เลย สวยขึ้นเยอะจริงนะรู้สึก
เออมันต้องสวยแล้วไม่ใครไม่เหมือนวีไฟอัปเดตนิ่งถอยหลัง
นี่มอนอยู่นี่มอนอยู่นี่
ไป พาไปตีบอส
มอนอยู่นี่มอนอยู่นี่
ไอ้บอส นั่นแหละเราจะตีบอสที่คาตีมอน
มึง <coughs> มันไม่เอ้ยมันมีบอสนี่หว่าบอสอยู่ไหนวะไม่รู้จำไม่ได้
นี่ไงบอสโอเค
ไม่ใช่กูขอเก็บเกรดแป๊บนึง โอ้โหแล้วแม่งตียากซะด้วย
เราหาเกตอะไรเฮ้ยมีเผาอีกเหลือเกต
ไม่ใช่กูเรียกว่าเกรด
ของไอ้นี่ใช่ไหมสมอ
ไม่ใช่ T-Rex ของ T-Rex มันต้องแปลงร่างโอ้ยกระตุกจังวะ
เอา ปฏิเล็กมีเกตนะวะ
กูขอเรียกว่าเกตแล้วกันมันเรียกง่ายกว่า
เฮ้ยแล้วบอสเกิดตรงไหนปกติมันมีบอส
มี
อ๋อนี่ที่บอสเกิดเจอละเจอละมาด้านหลังเกาะเลยเราเจอละ
โอเค เกตเต็มพอดี
อันแรกเราก็ตีคนเดียวได้แต่ใช้หมัดไปโอ้โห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 หมัดเราเบา
มึ งไม่รอให้กูแปลงร่างเลยเหรอ
ลืมเปิดขาไฟ ขาไฟกดตัวอะไรวะกด V ใช่ไหมขาไฟ
ถึงเวลาแปลงร่าง
เออแล้วอย่างนี้ดีวะขาไฟอ่ะ
กระตุกเลยเครื่อง โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เน็ตกูโอ้ตายตายตายเน็ตอย่างเงี้ยตายเน็ตเทียนตีหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยมันกระตุกจน
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ผมก็อาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเพิ่งใช้ T-Rex ครั้งแรกนะครับผม
ตอนนั้นทีเล็กขายใช่ไหมที่เทียนเจอ
2,700,000
อุ้ยน่าใช้เหมือนกันวะทีเล็กอะ
วันนี้ไม่รู้กูเป็นไรนี่กูเข้า
ทำไมเมาส์เราช้าวะ
the map ตกปลากับ map Blox Fruits นี่ คือกูเข้า
ปั๊บ
map ตกปลาได้แป๊บเดียวนี่แล้วกูเข้า
อุ้ย
map ตกปลาได้แป๊บเดียวแล้วก็มานั่งฟาร์ม
อุ้ย
Blox Fruits ต่อ ไม่รู้เป็นอะไรกับผล T-Rex วันนี้
อุ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมประตูแรงยังวะ
มึงให้ผลประตูออกมาตี damage 100 อ่ะตลก
3,000 3,000อยู่อุ้ยแรงจัง
อ่ะไอ้เหี้ยเหมือนที่กูบอกนะ
นี่ก็เดี๋ยวนะ
ว้ายกระตุกจังวะ มันก็ไม่แปลกครับ
เดี๋ยวก็มีสะท้อนปรับ
โอ้โหกระตุกแบบ
ขนาดมี skill เดียวนั้นเนี่ย
อ้อลืมไปว่า skill X มันกดค้างได้นี่หว่าโอ้สติ
ปรับ เทียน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 ตีเราจะตีกัน
อะไร
ตีรอบตีตีตีอีกต้องตีตีอีกมันยังไม่ตาย
<laughs> เชิญเชิญเชิญ โอ้โหเดี๋ยวกูตีมันก็ตายอ้อลืมไปไอ้นี่มันฟัน damage เข้า700กว่านี่หว่า ที่เหลือมึงตีได้ไหมมึงรอ skill อ่ะ
ได้ ตบ แป๊บนึงรออย่าไม่ต้องตีอะเราตีคนเดียว
อ่ะ กลัว ผล T-Rex ออกแล้วกันเดี๋ยวเผลอตีอีก เรามาดูเด็กน้อยนะครับผมมาดูเด็กน้อยผู้น่าสงสารนะครับผม
ก็พอดี mastery หนึ่งอะครับ
เด็กน้อยผู้น่าสงสารนะครับผม
ปั๊บ ตุ๊บ ก่อนจะตาย mastery หนึ่งถ้ามีทุก skill ก็ป่านนี้ตายนานละ
ไอ้กุ๊กไอ้กุ๊ก โอ้โห FPS
ปั๊บตาย ยังไม่ตายยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มึงตีอีกทีนึงน่าจะตายแล้ว
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย รอบเนี้ยตายจริงแน่
เอ้าเน็ตปิงอีกโอ้ ตายตายเออ
แล้วกูก็ได้ด้วยนะ ได้ mastery ได้ค่าหัวได้ของ
ตัวไหนว่า
drop แต่ของ drop กูมีราคา
เย้ ใช้ skill ที่สองได้แล้ว
ลืมไปว่า
94
กูลืมไปว่าเวลาสมมติ ว่าฟันไอ้เจ้ามอนไว้แล้วก็ มันจะขึ้นสถานะของ T-Rex ไว้อยู่มันได้นี่หว่า
ก่อนไหนต่อเทียนไปติดเลื่อยหน่อยก่อนไหนต่อ
โอ้โห มึงขี่เรือได้ไหมเนี่ยกูกระตุก
เสกให้เราเดี๋ยวเราขี่ให้
ออกจากร่างมังกรน่ะไม่ใช่ร่างมังกรร่างทีเล็ก กูจะไปมังกรซะแล้ว ยังไม่ได้เลยผลมังกรเนี่ย
แต่อยากได้มังกรจัดอะ
<laughs> มังกรกูไม่ได้คิดอะไรมากกับอัปเดตนี้นะมันก็ อัปเดตมาก็โอเค
มังกรเวียดนาม
ที่กู
เอ้ยเดียแล้วว่าแต่หมัดซุปนี่หาได้จากตรงไหนนะโลกสาม
มึงเรียกให้เป็นชื่อหน่อยเด้อกูลืมหมดแล้ว
หมัดซุปที่มันเป็นหมัดน้ำแข็งอะ
หมัดคาราเต้นั่นน่ะ
ไม่ใช่มันเขาเรียกอะไรวะเอออันนั้นแหละไม่ต้องหรอกไปก่อนเลยต่อพี่เทียน
นั่นเกาะต่อไปนะครับผมน่ะข้างหน้ามึงอะเกาะไฮดราเกาะใหม่ไม่ใหม่พูดใหม่ดิเดียน เกาะเดิมแต่เปลี่ยนใหม่
ในข้างหน้านี้ไปนี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าไปข้างในแล้วมันก็จะพาไปจุดที่เอาไว้ซื้อหมัดดราก้อน เวอร์ชัน2เดี๋ยวผิดเกาะปะวะ กูขอเช็คดูก่อนนะอ๋อก็ถูกแล้วนี่หว่า ถูกปะวะกูดูชื่อเกาะกัน กระตุกจุดๆเลยครับกระตุกสุดๆถูกครับผม
ก็ดี ไฮด้ากับไฮโด
อะไรตอนนี้ FPS กูจาก20นะครับผมตอนนี้ FPS ผมจาก20เหลืออยู่1นะครับผมโอ้ขอบคุณ
มา โชคดีแท็บเล็ตเราไม่ค้างมันอยู่ที่เน็ตเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่อยู่ที่แท็บเล็ตหรอก
กระตุก กระตุกจัดวะทำไมวะ
ก็แท็บเล็ตก็เกือบแพงกว่าคอมเทียนก็แล้วกันนะ
จ้า
ไหนไปไหนเข้าในนี้อ่ะ
โอ้ยกระตุกจังวะ กูปรับให้มันลื่นแล้วนะ
เทียนปรับมุมมองไกลๆอ่ะให้เป็นศูนย์เลยไอ้ตั้งค่า
มันมีแต่กราฟิกครับ
กราฟิกปรับให้มัน ต่ำสุดเลย
โอ้ปรับต่ำสุดแล้วนะ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางไหนนะ
กล้องมันก็อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยอันนี้บอสหรือว่ามอนของมอน
มึงไปหาบอสใหม่
เข้าทางไหนแล้วอ่ะ
ไอ้บอสที่เป็นผู้หญิงนี่ แฮนค็อกหายไปแล้วนะตอนนี้ บอสผู้หญิง
อ้าวบอสล่มหายอ่ะ
กลายเป็นบอสตัวใหม่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือกูกระตุกจังวะ
อยู่ไหนวะทำไม อย่าบอกว่าบอสตายอ่ะ เขาบอกว่าบอสตายทำไมเราสแกนในนี้ไม่เห็นบอสเลยวะ ว่ารู้แล้วมีคนฆ่าแน่นอนเนี่ยมีคนอยู่เกาะนี้ด้วยเนี่ย
ความแรงของสัญญาณปานกลางความเร็วสูงสุดอ่อนโอ้โห ไม่แปลกใจ แต่เล่นแบบประตูมัน
วิแล้วมันมายังเกาะไหนอ่ะอ๋อมันมาสองเกาะเลยเนี่ย
มึงไปที่เกาะกลางได้ไหมไปตรงแมนชั่นไอ้เกาะเต่ากูว่ากูไปตรงนั้นน่าจะดีกว่า ไปยืนที่ลื่นๆดีกว่ามันลื่นตรงไหนเนี่ย
เทียน
อะไร
เมาส์แบตหมด
อ้าวเยี่ยมเลย <laughs>
ชาร์จไปเล่นไปได้ไหมเมาส์
ผลล็อกเก็ตมาทำอะไรตรงนี้ครับผลล็อกเก็ต
น่าจะได้ ไม่ใช้แล้วเมาส์
โอเคตอนนี้คือมันกระตุกแบบ
เราไม่ใช้แล้วคีย์บอร์ดเมาส์นะเราไปชาร์จก่อนมัน
ตอนนี้คือของมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะซึ่งก็ เนี่ย
เราจะเล่นกากหน่อยนะ
อะไรนะ
รูด
นี่มันกระตุกขนาดเลื่อนลงอันนี้ยังกระตุกเลย
ก็เลยเดี๋ยวมาเราไปชาร์จคีย์บอร์ดเมาส์ก่อน
แต่จริงผมก็อยากไลฟ์สดในคอมไม่ดูแหละแต่ว่า ในคอมนี้เวลากดไลฟ์สดมันก็กระตุกแหละครับแต่ในเกมลื่นๆ เมื่อเวลาอัดคลิปแบบมันจะ กระตุกใช่ไหมแต่จริงๆมันลื่นกว่านั้นเยอะ คือ FPS มันลื่นนั่นแหละแต่ว่าคอมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่เนี้ยคือมันเป็นอะไร ค่า frame rate มันตกขนาดนี้ <laughs> นี่ขนาดยังไม่ทันได้ทำอะไรกับผลทีเล็กเลย อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูผลทีเล็กหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะคือ เราเข้าใจนิดนึงผมไม่เคยใช้
ทีเล็กต้องทำไง
กูว่ามึงต้องแชร์จอแล้วแหละเพราะว่ากูไม่สามารถเล่นได้มัน ค้างเกินไป
ทำไมอ่ะ
พูดค้างเลยกู
โอเคไม่เป็นไร
ในคอมนี่แม่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ในคอมเวลาเล่นมันอยู่ประมาณ30ถึงประมาณ50นะแต่อัดคลิปนี่เหมือนอยู่10อะ แต่ในมือถือเนี่ย
ทำไมเทียนถึงค้างอ่ะทำเทียนเป็นเพราะไลท์หรือเปล่าเทียนไลท์หรือเปล่าเลยค้าง
ไม่ไลค์ก็ไม่ช่วยครับ ไม่เป็นอะไร ยังหาวิธีแก้ไม่ได้เลย ลองหาก่อนแล้วกันเพื่อ
ทำไมเทียนไม่ได้อยู่บ้านวะ
คือปกติกูเล่นในคอมไงกูถนัดในคอมมากกว่า
แล้วเทียนไปไหนทำไมไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านนี่กูอยู่บ้าน คอมอยู่ร้าน
ทำไมไม่อยู่ร้าน
อยู่ไปได้ครับผม
ทำไม
เออน่ะมันเอาไว้ขายรถกลัวไว้เฉพาะเปิดเฉพาะตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ถึงตอนเย็นเพราะตอนเย็นกูระบุเวลาไม่ได้ คือคอมมันอยู่ที่ร้านไหนให้กูเอาคอมมาตั้งที่บ้านก็ไม่รู้จะตั้งไหนเพราะว่าเวลากูนอนขาแม่งยาวยิ่งไปกูเลยต้องยืดเนี่ย ไม่สักพักกูถีบคอมหล่นไม่มีที่ตั้งด้วยไอ้เหี้ย
เทียนเนี่ยก็เอา ทำโต๊ะคอมแบบเป็นที่สอดเท้าเข้าไปได้อะ พอลุกขึ้นมาตื่นปุ๊บโอ้ยตื่นปุ๊บนั่งปุ๊บเล่นคอมเลย
ไอ้สกูบอกว่าให้ดับไอ้ตัวคอมแล้วก็เอาที่มันสอดเข้าไปได้ แม่ฝากอะไรถึงสกู